สบายดีมื้อนี้อยู่กับสองน้องพาเมื่อนี้พาพี่พาน้องมาหลอเบิงเครื่องปลูกเครื่องปลูกอยู่แคมเซเนาะสวนแคมเซเครื่องปลูักทวพักงามวก็ถ้าเสกมาก ง่ามดาีดี่าวขือไปและพักกาดก็เริ่อสีออกหรอกได้ดิมักมักกะโพดนี่ เฮามักโพดนี้คั่นบ่หลายก็บ่อยากได้กินแหเพราะว่าไก่ป้าไก่ป้าและนูนูมากินก่อนเจ้าของกกัโพดออกพักไดนูก็มากินมาจอก่อน,น,ะนะคอสิทัน,น,นิ่นดอกนู ผูกแขมเซ่จ ze ังสิมันสบายพี mhm. ่น้องบบดว่ามันแดกมันยังฮะนะเหลือเครื่องปูเข้ามาทันใหญ่แล้วเขากะหิวน้ำในเซ่เนี no, ่ยขึ้นมาโหดเลยมันจังสบายชวนตัวนี้แห้งง่นปลูกถูกปีเนาะพัาแขมเส่ ผู้ใดอยู่กับอีเขมเซสิฮูดีดอกเพราะว่าก็จะกะเฮ็ดบ่สู่บ่อนนั่นแหละเนาะสวนเซแต่ว่าก็แล้วแต่เดียวนี้หันคนปลูกก็บ่หลายแล้วอันนี้ผักบัวผักบัวหัวตัวนี้หอมแดงหิวจากเซนี่แหละโหด ผักสีก็มีเแล้วพักสี่ยังในหน่อยอยู่นี่อันนี้เห็นพักลางคมเนาะใส่ออมกบออมขี่อัดแซ่บแทบเลยพักลางคมโอ้ยปลาปลาบ่อเนี่ยแต่พี่น้องเอ้ยจะเป็นตัวใหญ่